เสน่ห์สาวไทย ความงามที่โลกยอมรับจริงหรือ คุณเคยได้ยินไหมว่าสาวไทยสวยที่สุด หรือบางคนอาจเคยสงสัยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงหลงเสน่ห์ผู้หญิงไทย วันนี้เราจะพาไปสำรวจเสน่ห์ของผู้หญิงไทย ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกบุคลิกภาพไปจนถึงวัฒนธรรมที่ส่งผลต่อความงาม แล้วเราจะได้รู้ว่า สาวไทยแค่สวยจริงหรือมีอะไรมากกว่านั้น ความสวยในมุมวัฒนธรรมก่อนที่เราจะตัดสินว่าสวยหรือไม่สวย เราต้องเข้าใจก่อนว่าความงามมันไม่มีสูตรสำเร็จ ในตะวันตกอาจชอบคนผิวแทนหน้าคม ในเอเชียตะวันออกอาจชอบผิวขาวหน้าใส บางประเทศมองว่าฟันห่างคือเสน่ห์ อย่างในแอฟริกาบางกลุ่ม แล้วสาวไทยอยู่ตรงไหนของภาพนั้น ความงามแบบไทยๆมักมีจุดเด่นคือความละมุน ไม่ได้จัดจ้านไม่ได้แรงแต่มองแล้วสบายตา นี่แหละ ที่คนไทยเรียกว่างามอย่างไทย รูปลักษณ์และเอกลักษณ์ของสาวไทย สาวไทยมีความหลากหลายในเชื้อชาติ ทั้งไทย จีนไทย เขมรไทย มลายู ทำให้ใบหน้าและรูปร่างของผู้หญิงไทยมีเสน่ห์เฉพาะตัว จุดเด่นที่หลายคนชอบเช่น รูปร่างเล็ก กระทัดรัด ผิวเนียนละเอียด ดวงตาโตใบหน้าหวาน รอยยิ้มที่จริงใจและเป็นมิตร และไม่ใช่แค่หน้าตาเท่านั้นที่คนหลงรัก หลายคนบอกว่าแค่เห็นรอยยิ้มของผู้หญิงไทยก็รู้สึกดีแล้ว บุคลิกภาพและพฤติกรรมเสน่ห์อีกอย่างของสาวไทยคือ บุคลิกภาพ คนไทยโดยธรรมชาติสุภาพ อ่อนโยน รู้จักพูดจาน่าฟังยิ้มง่ายไม่แข็งกร้าว มีความนอบน้อมซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ต่างชาติไม่ค่อยเจอจากวัฒนธรรมอื่น นอกจากนี้สาวไทยจำนวนมากยังขยันอดทนและกตัญญู ต่างชาติจำนวนไม่น้อยที่แต่งงานกับสาวไทยมักพูดว่า พวกเธอไม่ใช่แค่สวยแต่มีความจริงใจและดูแลครอบครัวเก่งมาก สาวไทยบนเวทีโลกอีกหนึ่งหลักฐานที่ทำให้โลกยอมรับความงามของสาวไทย ก็คือความสำเร็จบนเวทีระดับโลก ผู้หญิงไทยติดท็อป 10 Miss Universe หลายปีติดกัน มีตัวแทนไทยคว้ามงกุฎจากเวทีระดับนานาชาติเช่น Miss International หรือ Miss Grand International ไม่ใช่แค่เวทีนางงามนะ เรายังมีศิลปิน ดาราไทยที่โด่งดังระดับโลก เช่น ลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ได้ขึ้นเวทีระดับ Billboard ยาย่า ใหม่ดาวิกา ใบเฟิร์นพิมชนกที่ไปแสดงหนังและซีรีส์ต่างประเทศ มุมมองของชาวต่างชาติลองเปิดฟังสัมภาษณ์จากชาวต่างชาติหลายคน เวลาเขาพูดถึงผู้หญิงไทยเขามักพูดคำเหล่านี้ ยิ้มเก่งใจดี อ่อนโยนแต่เข้มแข็ง ดูแลคนรักดีมาก สวยแบบธรรมชาติไม่ต้องศัลยกรรมเยอะ บางคนถึงขั้นมาเที่ยวเมืองไทยแล้วตกหลุมรักสาวไทยจนย้ายมาอยู่ถาวรเลยก็มี นี่ไม่ใช่แค่เพราะหน้าตา แต่มันคือเสน่ห์จากข้างในที่สะท้อนออกมาผ่านการกระทำ สรุปแล้ว สาวไทยไม่ได้แค่สวยแต่มีเสน่ห์ที่ลึกกว่าหน้าตา ทั้งวัฒนธรรมจิตใจความนอบน้อมและการดูแลตัวเองทำให้สาวไทยเป็นที่ยอมรับในระดับโลก และในยุคที่โลกเปิดกว้างมากขึ้น ผู้หญิงไทยรุ่นใหม่ก็ยังพัฒนาตัวเอง มีทั้งความงามความสามารถและความมั่นใจ โดยไม่ทิ้งความอ่อนโยนที่เป็นรากของความเป็นไทย แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าเสน่ห์ของผู้หญิงไทยอยู่ตรงไหน หน้าตาบุคลิกหรือหัวใจ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า